มานะคะน้องมาเรามาต่อบทถัดมานะคะคือบทเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพหรือ taxonomy โอเคไหมเรื่อง taxonomy เนี่ยนะคะน้องความยากอยู่ตรงไหนความยากอยู่ที่มันเยอะ เยอะมาก มันเป็นเรื่องที่เยอะมากต้องดูความสำคัญนะคะ taxonomy เนี่ยมีทั้งหมด5อาณาจักร โอเคไหม5อาณาจักรนะต้องดูนี้มี5อาณาจักรนะคะ5อาณาจักรหลักๆโอเคไหมบวกไวรัสรวมเป็น6ข้อสอบเนี่ยจะออก2ใน5อย่างครั้งล่าสุดเลือกมาเป็นอาณาจักรสัตว์ กับแบคทีเรียถูกไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ taxonomy เนี่ยถ้าน้องจัดลำดับของเรื่องให้ดีมันจะง่ายหนึ่งก็คือน้องต้องจัดก่อนว่าแบ่งสิ่งมีชีวิตเป็น5ประเภท โอเคไหมแต่ละ5ประเภทเนี่ยคุณสมบัติลักษณะเด่นเขาคืออะไร ต้องได้ โอเคไหมฮะอันที่หนึ่งก่อนคือน้องตอนแรกเปิดมาปุ๊บเนี่ย taxonomy เนี่ยพี่จะสรุปให้น้องเลยว่า5อาณาจักรเนี่ยลักษณะของเขามีอะไรเป็นลักษณะเด่นของเขา เกณฑ์ที่บอกว่าน้องจะอยู่อาณาจักรไหนต้องดู5เนี่ยเกณฑ์ที่มีมาลักษณะพอน้องไล่อาณาจักรเสร็จแล้วเขาก็จะแบ่งอีกพอเขาน้องเข้าอาณาจักรไหนแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยของเขาไปเรื่อยๆทีนี้พี่จะมา mark จุดที่บอกว่าข้อสอบชอบออก โอเคไหมว่าเป็นจุดสำคัญ มาเลยนะคะเริ่มมาเลยนะจาก Monera เนี่ยน้องต้องระวังตัวหนึ่งที่ต้องกาไว้เลยก็คือเรื่องของ ตัวนี้ ไม่มี embryo นะไม่มี embryo เขาจะไม่บอกว่าไม่มีเนื้อเยื่อโดยตรงแต่เขาจะบอกว่าไม่มี embryo ขึ้นมาคำว่าไม่มี embryo สื่อหมายความถึงว่าไม่มีเนื้อเยื่อ โอเคไหม โอเคไหมคะนี่คือคำว่า Monera นะที่ออกข้อสอบอีกอันหนึ่งที่ Monera ชอบใช้คือตรงนี้ ฉี่หนู ภาษาอังกฤษฉี่หนูชื่อว่า Leptospira เป็นกลุ่มเดียวกับแบคทีเรีย Leptospira โอเคไหมหรือฉี่หนูนั่นเอง ตรงนี้ออกข้อสอบต้องรู้ฉี่หนูเป็นปรสิตที่อยู่ในหนู แบคทีเรียอยู่ในหนู Leptospira ภาษาอังกฤษอะไรคือฉี่หนูตรงนี้ต้องรู้โอเคไหมคะ อีกอันหนึ่งที่ข้อสอบชอบเล่นคือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ก็คือตรงนี้นี่ โดเมนอาเคีย อาเคียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียยุคโบราณกิ่งนี้น้องดูที่ดีๆนะคะ ข้อสอบจะเริ่มออกแล้วข้อสอบครั้งล่าสุดถามเรื่อง อาเคียถูกไหมกับ ยูแบคทีเรียถูกไหมคะแต่ยังไม่เคยลงลึกถึง4ญาติพวกนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นกิ่งนี้นะคะกาดอกจันสำคัญมากเพราะมันมีสิทธิ์ที่จะออกต่อยอดมาอีกว่าพอน้องรู้เรื่องยูแบคทีเรียกับอาเคียแล้วเดี๋ยวมันต่อมาที่ตรงนี้เลย โอเคไหมว่าตัวไหนทำอะไรอยู่ในพุน้ำร้อนหรือสร้างมีเทนชอบเค็มจัด พวกนี้ต้องรู้ โอเคไหมพวกนี้เป็นแบคทีเรียยุคโบราณจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเช่นอุณหภูมิสูงๆ เค็มจัด หรืออยู่ในพุน้ำร้อน โอเคไหมพวกนี้ นะคะตัวนี้นี่คือลักษณะของโดเมนตรงนี้กาดอกจันนะอาเคีย ข้ามมาที่2โปรติสตาเนี่ยไม่ค่อยได้ออกข้อสอบเท่าไหร่ โอเคไหมคะโปรติสตาเนี่ยออกข้อสอบหลังๆเนี่ยมาไม่ค่อยได้ความนิยมเท่าไหร่ โปรติสตาที่จะออกข้อสอบนิยมอยู่ตรงนี้ คือตรงสาหร่าย กายสาหร่ายดีสาหร่ายมีสตามิโนพิลล่า คอโรไฟตาแล้วก็โรโดไฟตา3ตัวนี้สาหร่าย น้องพยายามจำชื่อของสาหร่ายนิดนึงว่าชื่อนี้เป็นสาหร่ายสีอะไร โอเคไหมเช่นผมนางเป็นสีแดงอย่างเงี้ยหรือคอเลราเป็นสาหร่ายสีเขียว แล้วก็สไปโรไจราเป็นสาหร่ายสีเขียวแต่ถ้าสไปรูริน่า เป็นสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวอยู่ในกลุ่มเดียวกับแบคทีเรียตรงนี้นะคะตรงนี้นะถ้ากลับไปดูตรงนี้ นี่สไปรูริน่าอยู่ตรงนี้กาดอกจันไว้เกลียวทอง เป็นแบคทีเรียเป็นน้ำเงินแกมเขียว แต่สไปโรไจราตรงนี้ เป็นสลายสีเขียว เห็นไหมดอกจันไว้นะระวังสับสนนะ และอีกตัวที่น้องต้องรู้คือราเมือกชื่อว่าราเมือกแต่ดันเป็นโปรโตซัวเข้าใจไหมราเมือกเป็นโปรติสตากาดอกจันราเมือกไม่ใช่รา ระวัง โอเคไหมนี่เป็นจุดที่ระวังนะเป็นจุดสะดุดนะ เรื่อง taxonomy เนี่ยอนุกรมวิธานเนี่ยน้องจุดเดียวที่น้องจะพลาดคือจุดสะดุดมันจะมีจุดสะดุดอยู่4มีจุดสะดุดเนี่ยวางเป็นระยะระยะเวลาเราอ่านก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ระวังจุดสะดุด โอเคไหมถ้าน้องอ่านไปเรื่อยระวังจุดสะดุดนะน้องก็จะทำข้อสอบได้โอเคไหมคะส่วนอาณาจักรพืชให้น้องดูเรื่องท่อลำเลียงไว้ ว่าพืชชนิดไหนมีท่อลำเลียงพืชชนิดไหนไม่มีท่อลำเลียง โอเคไหมคะพืชเนี่ยนะคะน้องให้เน้นดูเรื่องท่อลำเลียงว่าอะไรมีท่อลำเลียง อะไรไม่มีท่อลำเลียง โอเคไหมดูท่อลำเลียงนะดูเมล็ด นะที่สองที่ต้องดูนะท่อลำเลียงดูเมล็ดอะไรมีท่อลำเลียงอะไรมีเมล็ดอะไรไม่มีเมล็ด ดูเมล็ดและสุดท้ายคือให้น้องดูเรื่องดอก รังไข่ผลว่ามีหรือไม่มีเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการแบ่งพืชเนี่ยมี3อย่างเองคือ1ท่อลำเลียง เมล็ด แล้วก็ดอกรังไข่ผล โอเคไหมน้องดูดีๆว่าพืชชื่อต่อไปนี้มี4อย่างนี้มี3อย่างนี้เป็นยังไง ซึ่งก็จะมีกลุ่มเยอะแยะเลยพี่ไล่มาให้ตั้งแต่กลุ่มเฟิร์นกลุ่มมอสกลุ่มอะไรเงี้ยไล่มาเรื่อยๆ โอเคไหมคะเช่น ชื่อคล้ายๆกันข้าวตอกฤาษีอยู่กลุ่มมอส แต่ธูปฤาษีอยู่กลุ่มพืชดอก อย่างเงี้ยต้องระวัง โอเคไหมคะนะพวกนี้พืชไม่น่าจะมีอะไรมากน้องก็ดูตรงนี้ดีๆแล้วก็ดูที่เฟิร์นดูที่เฟิร์น ให้น้องดูคำว่าซอรัสให้ดีตรงนี้ นี่กาดอกจันซอรัสนี่นะคะซอรัสตรงนี้ ตรงนี้ sorus โอเคไหม sorus เป็นลักษณะเด่นเฉพาะในเฟิร์นกับคำว่า circinate vernation คือการที่ใบอ่อนมันม้วนเป็นลานนาฬิกา โอเคไหมสองอันนี้เป็นลักษณะเด่นของเฟิร์น โอเคไหมต้องระวังเพราะเห็นคำสองคำนี้ sorus หรือ circinate vernation น้องต้องนึกถึงกลุ่มเฟิร์นเป็นหลัก ต่อมาคือกลุ่มพืชดอกนะคะพืชดอกเนี่ยจะแบ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ ให้น้องระวังตรงนี้ดีๆว่าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ต้องแยกได้ โอเคไหมโดยเฉพาะเรื่องของท่อลำเลียง นะตรงนี้นะสมบัติใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ตรงนี้กาดอกจัน ให้แยกให้ดี โอเคไหมคะ นะ แล้วก็ดูตรงนี้ ชื่อพืชดอกแปลกๆที่ไม่น่าจะใช่พืชดอก นอกจากน้องดูใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะให้ดูพืชดอกแปลกๆที่ไม่ใช่พืชดอกเช่น จอกแหนไข่น้ำสนทะเลสมปฏิพัทธ์ สไลหางกระรอกสไลข้าวเหนียวเพราะฉะนั้นตัวอย่างอีกอย่างสุดท้ายก่อนจะไปเรื่องพืชน้องจะต้องรู้ว่าพืชเขาจะไม่พูดเป็นกลุ่มแต่เขาจะพูดเป็นชื่อเลยเช่น ย่านลิเภา เราต้องรู้ว่าย่านลิเภาเป็น เฟิร์น เข้าใจไหมงั้นพืชเนี่ยจะแบ่งหลักเป็น4กลุ่มเองเนี่ยแล้วน้องก็จำตัวอย่างของเขา แล้วก็จำสมบัติ3อย่างว่าเมล็ด ท่อลำเลียงแล้วก็ดอก โอเคไหมคะแยกกลุ่มพวกนี้ให้ดีๆนะสำหรับพืชอ่ะมาดูถึงเรื่องที่ถัดมาคือ fungi fungi เนี่ยออกล่าสุดคือออกเรื่องระบบสืบพันธุ์ ของแต่ละหน่วยของแต่ละ division ย่อยของ fungi ว่าแต่ละ division เนี่ยสืบพันธุ์อะไร เราก็ต้องไปดูมาว่าพวกนี้ใช้อะไรสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแบบอาศัยเพศกับแบบไม่อาศัยเพศใช้อะไร โอเคไหมคะ น้องไปดูนี้นะข้อสอบออกมาล่าสุดเนี่ยออก fungi มาแล้วก็ให้ถามว่าระบบสืบพันธุ์ของแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง โอเคไหม แต่ถ้าเป็นโอเน็ตจะถามง่ายกว่านั้นจะถามตรงๆเลยว่า ถ้าเป็นอะไรนะ ให้รูปเห็ดมาถูกไหมคะแล้วก็ถามว่าอยู่ในกลุ่มไหน ก็ตอบเลยว่า Basidiomycota ถูกไหม Basidiomycota สืบพันธุ์โดยใช้ basidiospore โอเคไหมคะแล้วน้องต้องดูด้วยนะว่าเห็ดกลุ่มเห็ดเป็นกลุ่มเดียวที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเท่านั้น โอเคไหมและก็กลุ่มเพนิซิลิน โอเคไหม Penicillium notatum จะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก3กลุ่มคือ Asco Zygo แล้วก็ Chytridio เนี่ย3กลุ่มเนี่ยสืบพันธุ์ได้ทั้ง2แบบ ไปดูเรื่องระบบสืบพันธุ์ของรามาให้ดีๆ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ออกข้อสอบต่อได้ แล้วมันมีตัวพิเศษ2ตัวคือ Basidio กับ พวกกลุ่ม fungi imperfecti ก็คือกลุ่มที่ไม่สมบูรณ์พวกนี้มัน2กลุ่มนี้จะสืบพันธุ์ได้แค่อย่างเดียวอันนึงจะเพศเท่านั้นอีกอันนึงต้องไม่อาศัยเพศเท่านั้น โอเคไหมครับไปดูระบบสืบพันธุ์ของ fungi ดีๆนะว่าแต่ละ division เป็นยังไงต่างกันยังไงตัวนี้ออกข้อสอบนะถ้าจะออกตรงนี้ สุดท้ายคือกลุ่มของสัตว์ กลุ่มของสัตว์เนี่ยน้องข้อสอบจะออกตรงนี้บ่อยมากเลยคือตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงของ blastopore ตรงนี้ต้องแม่น โอเคไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ออกข้อสอบบ่อยมากเลย การแปลง blastopore ว่าเป็นแบบไหนเป็นปากเกิดก่อน ทวารหนักหรือทวารหนักเกิดก่อนปาก และถ้าเป็นปากเกิดก่อนทวารหนักจะแบ่งเป็น2แบบคือแบบมีการลอกคราบกับแบบไม่มีการลอกคราบแบบนี้ trochophore ไม่มีการลอกคราบแต่ Ecdysozoa จะมีการลอกคราบ โอเคไหม ซึ่งมันก็จะมีไฟลัมเฉพาะเลยว่าไฟลัมนี้ไฟลัมนี้อยู่ในกลุ่มนี้ไฟลัมนี้ไฟลัมนี้ไฟลัมนี้อยู่ในกลุ่มนี้ โอเคไหมกิ่งนี้น้องกาดอกจันเลยว่าออกบ่อยและออกยากเด็กจะเผลอแล้วตอบไม่ได้กิ่งนี้นะ โอเคไหมคะกิ่งนี้นะแต่ล่าสุดไม่ได้ออกกิ่งนี้ค่ะล่าสุดไปออกกิ่งระบบประสาท ใช่ไหมจำได้ไหมล่าสุดถามว่าระบบประสาทวางตัวยังไง โอเคไหมล่าสุดออกที่ระบบประสาทจริงๆพี่บอกว่าจริงๆแล้วเกณฑ์ของอาณาจักรสัตว์ทั้งหมดเนี่ยน้องควรจะบอกได้เกณฑ์การจำแนกว่าเกณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยแบ่งเป็นอะไรบ้างและไปเป็นเกณฑ์ของอาณาจักรไหนบ้างจริงกิ่งเนี้ยทั้งกิ่งเนี่ยน้องควรจะบอกได้โอเคไหมเพราะจากสถิติเนี่ยแถวๆเนี้ยออกข้อสอบมาหลายครั้งแล้ว โอเคไหมแล้วก็บริเวณตรงเนี้ยออกบ่อยสุดแต่แถวๆเนี้ยออกมาหลายครั้งแล้ว งั้นช่วงความนี้ยอดกิ่งเนี้ยน้องควรจะบอกกิ่งใหญ่เนี่ยควรจะต้องอ่านให้ดีๆ โอเคไหมและดีที่สุดตรงบริเวณนี้ต้องแม่น นะคะตรงนี้ต้องแม่น นะแถวนี้นะคะเน้นย้ำนะเน้นย้ำนะโอเคไหมและจากนั้นพี่ก็จะแบ่งเป็นอาณาจักรย่อยๆโอเคไหมคะว่าแต่ละอาณาจักรย่อยเนี่ยมีสมบัติอะไรบ้างพี่ก็ไล่เรียงว่าตุ๊บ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 ตามเกณฑ์ที่พูดไปโอเคไหม งั้นแล้วข้อสอบอาณาจักรสัตว์บางครั้งเนี่ยถ้าไม่ถามเกณฑ์แถวๆนี้ ก็จะเอาอาณาจักรพวกนี้มาเปรียบเทียบกันแล้วถามว่าต่างกันยังไง ซึ่งพี่ก็ไล่ให้หมดแล้วถูกไหมเรียงตามดับเรียงมาตั้งแต่ไฟลัมแรกถึงไฟลัมสุดท้ายโอเคไหมคะหน้าที่น้องก็คือไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดี โอเคไหมคะตรงนี้นะจากสัตว์นะเน้นนะตรงนี้ ชอบออกคือตรงไวรัสกาดอกจัน แล้วก็เน้นที่ตรงนี้เลยสมบัติทุกข้อของมัน นี่ เน้นเลยว่าออกทุกข้อเลย ชอบถามมากว่าอะไรเป็นสมบัติของไวรัสอะไรถูกอะไรผิดสารพันธุกรรมจะเป็น DNA และ RNA ไม่ได้ต้องหรือนะ สารพันธุกรรมของไวรัสจะเป็น DNA หรือ RNA เท่านั้นคือหมายความว่าถ้ามี RNA จะต้องไม่มี DNA มี DNA จะต้องไม่มี RNA อันนี้สำคัญ ข้อสอบจะถามเลยนะพวกนี้คือ choice ที่ข้อสอบชอบเล่นเลยนะข้อสอบจะหยิบ choice พวกนี้มาทำเป็น choice เลย หรือไวรัสเป็น obligated intracellular parasite เป็นยังไงต้องรู้ obligated แปลว่าจำเป็นต้อง Intra แปลว่าภายใน cellular คือเซลล์ parasite คือปรสิตหมายความว่าเป็นปรสิตที่จำเป็นต้องมีเซลล์ให้มันอาศัยอยู่ หมายความว่ามันอยู่ลอยๆ โดดๆ ไม่ได้ เช่นน้องเป็นไวรัส ง่ายสุดคือไวรัส HIV ถ้าน้องเป็นไวรัส HIV น้องไปติดสมมตินะคะ มีคนไข้ไวรัส HIV คนหนึ่งไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแล้วมีเลือดไหลออกมา เลือดเนี่ยมีไวรัสเจือปน แต่ถ้าเลือดกระจายกับน้ำในสระไวรัสตายหรืออยู่ ตาย เพราะว่าเซลล์มันไม่มีเยื่อเซลล์อยู่ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นไวรัสต้องอาศัยเซลล์เท่านั้น โอเคไหมไม่สามารถอาศัยละอองอากาศหรืออะไรอย่างอื่นอาศัยอยู่ได้ ตัวนี้เรียกว่าเป็น obligated intracellular parasite เข้าใจความหมาย obligated นะ คือต้องอาศัยเซลล์อยู่ เพราะมันไม่ใช่เซลล์ มันจึงต้องไปหาเซลล์คนอื่นให้มันอยู่อาศัย เข้าใจไหมโอเคไหมคะ นี่คือหน้าตาของไวรัส หรือไม่สามารถทำลายด้วย antibiotic antibiotic คือสารฆ่าเชื้อ เรากินเข้าไปเนี่ย antibiotic จะไปทำลายเชื้อแบคทีเรีย แต่ไม่ทำลายร่างกายเรา โอเคไหมแต่ไวรัสทำไม่ได้ เพราะไวรัสไปอาศัยอยู่ในเซลล์ร่างกายเรา antibiotic เข้าไปไม่ถึงตรงนั้น เพราะฉะนั้นทำลายด้วย antibiotic ไม่ได้ โอเคไหมคะ ต้องทำลายด้วยภูมิคุ้มกันที่เราสร้างเองที่เรียกว่าอินเตอร์ฟีรอน โอเคไหม และไวรัสก็จะมีทั้งหมด 3 กลุ่ม ก็คือไวรัสบนแบคทีเรีย บนพืช บนสัตว์ ที่ออกข้อสอบก็คือไวรัสบนแบคทีเรีย เรียกว่า bacteriophage หรือ phage เฉยๆ ที่พี่เคยเรียนไว้ตอนแรก อันนี้แถมไลเคนที่อีกหนึ่งไลเคนโอเคไหมไลเคนเป็นการอยู่ร่วมกันระหว่างรากับสาหร่ายในภาวะพึ่งพา โอเคไหม mutualism แบ่งเป็น 3 แบบพวกนี้ก็ไปลองไปดูมา โอเคไหมคะนะไว้ใช้ตรวจสอบไฮโดรเจนซัลไฟด์ถ้าเมื่อไหร่กำมะถันมีเยอะในอากาศไฮโดรเจนซัลไฟด์มีเยอะๆ โอเคไหมไลเคนจะตาย โอเคไหมคะนะ นี่ก็จบละสำหรับเรื่อง taxonomy โอเคไหมคะ มาถึงเรื่องที่ 3 นิเวศ นิเวศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาน้องดูเรื่องนิเวศเนี่ยนะคะ มันประกอบด้วย4หัวข้อหลัก คือ 1 นิเวศน้องต้องเรียนที่ 1 คือสิ่งแวดล้อม คือชีวนิเวศหรือ biome โอเคไหมคือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ซึ่ง biome เนี่ยก็คืออาณาบริเวณต่างๆบนโลกใบนี้แหละ ซึ่งจะแบ่งตามปริมาณหลักๆ คือเรื่องของอุณหภูมิ ตัวชี้วัดหลักๆ คืออุณหภูมิและปริมาณน้ำฝน โอเคไหมซึ่งมันก็จะกระจายไปแตกต่างกันทั่วโลก โอเคไหมคะ ตรงนี้ยังไม่เคยออกข้อสอบ และก็จะมีกราฟหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือกราฟนี้นะพี่ว่ามีแนวโน้มสูงมากจากข้อสอบ PAT ก็คือมันเป็นการพอดกราฟระหว่างอุณหภูมิกับปริมาณน้ำฝน แล้วให้น้องใส่ว่าตรงบริเวณนี้ของกราฟเนี่ยเป็น biome แบบไหน น้องต้องรู้ เช่น tropical rainforest คือป่าฝนเขตร้อน ก็ควรจะอยู่ตรงนี้ โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหมเพราะว่าอะไรเรียกว่าป่าสนเขตร้อนก็คือฝนตกชุก อุณหภูมิสูง ถ้าลดลงมาลดอุณหภูมิไม่ลดแต่น้ำฝนลดก็จะกลายเป็นทุ่งหญ้าสวรรณา ลดลงมาอีกก็จะเป็นทุ่งหญ้า grassland ก็เป็นทุ่งหญ้าแห้งๆ โอเคไหมแล้วลดน้ำฝนลงมาเยอะๆแต่อุณหภูมิสูงๆก็เป็นอะไรทะเลทราย โอเคไหมคะตรงนี้ไปทบทวนมานะภาษาอังกฤษพวกนี้ออกหมดเลยแต่ถ้าสมมติน้องลดทั้งอุณหภูมิและลดทั้งปริมาณน้ำฝนมันจะกลายเป็นป่าผลัดใบเขตอบอุ่น โอเคไหมเรียกว่า temperate deciduous forest คือป่าผลัดใบเขตอบอุ่น โอเคไหมคะแต่ถ้าน้องลดปริมาณน้ำฝนแล้วไม่ลดอุณหภูมิอีก โอเคไหมก็คือลดปริมาณน้ำฝนมาอีกเอาป่าผลัดใบเขตอบอุ่นลดปริมาณน้ำฝนลงมาอีกมันจะเหลือ chaparral ก็คือบริเวณที่เรียกว่า เมดิเตอร์เรเนียน ตรงนี้นี่ตรงนี้ค่ะรอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมันอยู่ใกล้ซาฮารา โอเคไหมแต่ว่ามันอยู่ในเขตอบอุ่นถูกไหมมันอยู่ในเขตอบอุ่นแต่มันอยู่ใกล้ซาฮารามันเลยเป็นเขตอบอุ่นที่แห้งแล้งโอเคไหมเขาเรียกสถานนี้เป็นเมดิเตอร์เรเนียน โอเคไหมคะจะเป็นพวกปลูกพวกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเช่นส้ม